หลังจากที่เดินทางมาเรื่อยๆ ก็สิพบกับพระพุทธรูปที่เพิ่นแกะสลักไว้อยู่แคมทางเนาะท่านผู้ชม ก็สามารถมาแวะเบิ่งได้ ถือว่าหลายเนาะ หลายองค์ นี่เดี๋ยวสิถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง บ่ฮู้ว่าเพิ่นแกะสลักไว้ปีใดเนาะ อันนี้เป็นศาลพระภูมิได้ล้มลงไปแล้ว นี่ฝั่งพี้ก็มีเนาะพระนี่ มีหลายองค์เลยพุ้น พระธาตุจอมแจ้งก็ถือว่าเป็นพระธาตุที่สูงใหญ่นะ แต่บ่ฮู้ประวัติที่เพิ่นสร้างมาเนาะ ทักทายสบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้ข้อยอยู่ที่ท่าลั่งเนาะ นี่เป็นแบบนี้เลยท่าลั่ง บ่ฮู้ว่าเป็นแบบใดเนาะ เพิ่นจึงเอิ้นท่าลั่ง ก็สิมีขัวแบบนี้เนาะ ยาวๆ เลย สุดพุ้น นี่คือภาพบรรยากาศอยู่ที่ท่าลั่ง ตอนนี้น้ำก็ได้ขึ้นหลายนะ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน หากะวิดหน้าฝนนะ หากะย่างเข้าสู่หน้าหนาว นี่น้ำท่วมเบิดบ่อนขายเครื่องเพิ่น โอ้ น้ำนี่เขียวขจีเลย <laughs> ปลาก็หลายเนาะอยู่นี่เนาะ ส่วนหลายแถวนี้เขาเจ้าใช้เฮือเป็นยานพาหนะหลักเลยเนาะ แบบใช้สัญจรไปหั้นไปนี่เนาะ ไปหาปูหาปลาเข้าบ้าน มันมีหมู่บ้านอยู่แถวนี้เนาะ ก็ต้องได้ใช้เฮือนี่เนาะ เป็นยานพาหนะพาเข้าไป ตอนนี้น้ำหลายเนาะ น้ำหลาย น้ำท่วมเบิดบ่อนเขาเจ้าอยู่นี่นะ ฮ้านค้า แต่กี้มันเป็นฮ้านค้านี่ จักหน่อยแลงๆ อีกจักหน่อยน้ำลงเนาะ น้ำลงเขาเจ้าก็มาขายเครื่องใส่นี่ได้ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ก็ถือว่าแถวนี้เพิ่นก็มีเฮือนพักให้พักเนาะท่านผู้ชมเนาะ อยู่ทางพุ้น มีเฮือนพักให้นักท่องเที่ยวได้พักได้เซา เพราะว่าแถวนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะ ส่วนหลายก็มีฝรั่งเขาเจ้าอันนั้นมักขี่รถจักรมาเลาะแถวนี้ นี่เฮือก็หลายหลาย เขาเจ้าหาปูหาปลาเนาะ เดินทางไปหั้นไปนี่ก็มีแต่เฮือทั้งเบิดเลย มื้อนี้เมฆหมอกก็ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน คือฝนสิตก ไป เดี๋ยวเฮาเดินทางไปต่อเนาะ ไปเรื่อยๆ ไปจนฮอดพุ้นแหละ หลัก 20 เดี๋ยวขี่รถเลาะเบิ่งภาพบรรยากาศ เส้นทางระหว่างนากายไปหาหลัก 20 ขัวนี่ถือว่ายาวเนาะ ขัวนี่ เฮ็ดข้ามน้ำ น้ำเทิน น้ำเขื่อน อ่างเก็บน้ำเนาะ ด่านตำรวจ มีแต่ຕໍไม้ตายทั้งเบิดพู้น ตลอดเส้นทางมันสิมีน้ำแบบนี้ตลอดเลยเนาะ น้ำเป็นจุดเป็นจุดเป็นบ่อนไปแบบนี้ ບ່ອນໃດມີຕົ້ນໄມ້ก็มี มีน้ำก็มี ເພາະວ່າມັນເປັນປ່ານນ້ຳຂຶ້ນມາເນາະ ປ່ານນ້ຳຂຶ້ນມາແລ້ວມັນก็สิขังน้ำไว้ ບ່ອນໃດต่ำน้ำมันก็สิขึ้นมาเนาะ ບ່ອນໃດສູງน้ำมันขึ้นบ่ได้ ต้นไม้มันก็สิเกิด เพราะว่าเขตนี้เป็นเขตน้ำเทีน 2 แล้วก็อันนี้ก็เป็นป่าอุทยานแห่งชาติเนาะ เขตอุทยานแห่งชาติ มาเมื่อกี้นี้ก็เห็นลิงย่างข้ามทางอยู่ ถ่ายมันบ่ทัน เส้นทางก็ถือว่าดีเนาะ เส้นทางดีตลอดเลย เพราะว่ามันบ่มีรถบรรทุกเนาะท่านผู้ชม ด่านมันหลาย ด่านหลายแฮง ด่านมีอยู่ประมาณสี่ด่านเนาะ ทางเส้นนี้ ด่านตำรวจ ด่านอยู่นากายหนึ่งเนาะ ด่านอยู่ท่าลั่งก็มี แล้วก็ต่อไปอีกนี่ก็มี มีอีกเส้นหนึ่ง มีด่านหนึ่งนะ บ่แม่นเส้นหนึ่ง แล้วก็ยับเข้าไปใกล้สิฮอดหลัก 20 ก็มีอีกเนาะ ถือว่าหลายแฮงด่าน เขตอุทยานเนาะ มันก็มีด่านหลายไว้กวดสอบเนาะ ย้านเขาเจ้ามาล่าสัตว์ล่าเนื้อ มาตัดต้นไม้ ถือว่าก็ดีอยู่ เส้นทางมันก็ดีเนาะ ไปเรื่อยๆ รถแล่นน้อยนะ โดนๆ พบรถคันหนึ่ง จอดเบิ่งก่อน โอ้ เหยียบขี้งัวจ้อย โอ้ พุ้นสิเป็นเดิ่นเนาะ เป็นแบบบ่อนเป็นแปน เขาเจ้าเฮ็ดไฮ่แล้วนะ ไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ปล่อยควาย บ่ต้องเลี้ยงหรอกเนาะ ปล่อยเลย แถวนี้พบแต่งัวเขาเจ้าปล่อยเลยนะ ตามทางเนาะ หลายๆ ทางมันสิคนดโค้งไปตามตีนภูตีนเขาเนี่ยแหละเนาะ ฝนก็ปล่อยๆ มาแล้ว ฝนตกเนาะ <laughs> ขึ้นมาเขตนี้ฝนมักตกตลอด มันสูงเนาะ ขึ้นภูขึ้นมา นี่มาฮอดนี้สิมีบ่อนที่เขาเจ้าสลักพระเอาไว้เนาะ ນີ້ ດຽວຈອດໃຫ້ເບິ່ງ ນີ້ຮູບພະນີ້. ຖ້າຂີ່ລົດໄວໆນີ້ບໍ່ເຫັນນະທ່ານຜູ້ຊົມ ຕ້ອງຄ່ອຍໆຂີ່ມາ ຮອດເຂດນີ້ແຫຼະກາຍໄປເລີຍ ເພາະວ່າເປັນໂຄ້ງພໍດີເລີຍ. ດຽວເລາະເບິ່ງ ຫຼາຍເນາະ ເພິ່ນສະຫຼັກພະໄວ້. ພະປະຈຳວັນເກີດ. ຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນກໍມີອີກເນາະ ດຽວຂີ່ລົດໄປເບິ່ງ. ນີ້ ໂອ້ ອົງນີ້ສົມບູນເລີຍນະ. ຖືວ່າເພິ່ນອະນາໄມເນາະ ອະນາໄມຂອບທາງ. ຄືມາເຂດນີ້ ເຂດບໍລິຄຳໄຊ ເພິ່ນຊິເອົາລົດເກດມາເກດໄລ່ທາງຂອບທາງໃຫ້ມັນສະອາດເນາະ. ແຕ່ກີ້ມານີ້ຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ ພະອົງນີ້ ເພາະວ່າມັນມີແຕ່ຫຍ້າແບບນີ້ນະ ຫຍ້າເກີດຂຶ້ນບັງໄວ້ເລີຍ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ຂີ່ລົດກາຍໄປກາຍມາ ແວະເບິ່ງແວະຊົມແວະຂໍພອນໄດ້. ນີ້ເນາະ ຫຼັງຈາກທີ່ເດີນທາງມາເລື້ອຍໆ ກໍຊິພົບກັບພະພຸດທະຮູບທີ່ເພິ່ນແກະສະຫຼັກໄວ້ຢູ່ແຄມທາງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ກໍສາມາດມາແວະເບິ່ງໄດ້. ຖືວ່າຫຼາຍເນາະ ຫຼາຍອົງ. ນີ້ດຽວຊິຖ່າຍໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ເບິ່ງ. ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນແກະສະຫຼັກໄວ້ປີໃດເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນສານພະພູມໄດ້ລົ້ມລົງໄປແລ້ວ. ນີ້ຝັ່ງພີ້ກໍມີເນາະ ພະນີ້. ມີຫຼາຍອົງເລີຍພຸ້ນ. ນີ້ ມາເທື່ອໃດກໍໄດ້ແວະເທື່ອນັ້ນເນາະ. ອົງພະພຸດທະຮູບ ຖືວ່າເພິ່ນແກະສະຫຼັກໄວ້ຢູ່ແຄມທາງເລີຍ. ດຽວເດີນທາງກັນຕໍ່ເນາະ ມຸ່ງໜ້າສູ່ຫຼັກ 20 ເຫຼືອອີກປະມານສັກ 30 ກິໂລ 30 ປາຍເນາະ ກໍຮອດແລ້ວ. ຝົນຕົກເນາະ ຝົນຕົກປ່ອຍໆ ບໍ່ແຮງ ແຕ່ວ່າອາກາດນີ້ເລີ່ມໜາວແລ້ວ ຂຶ້ນມາພີ້ ຈຸດກວດນະ ສຸດທ້າຍແລ້ວ.
ວິວງາມແຮງເນາະ. ຢູ່ພຸ້ນໜ້າຈະເປັນເໝືອງເນາະ ເປັນບໍ່ຄຳ ເຫັນເຂົາເຈົ້າຂຸດລົງມາພຸ້ນ. ເສັ້ນທາງທີ່ເຮົາຈະໄປນີ້ກໍພຸ້ນແຫຼະເນາະ ລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ ກ່ຽວກອດກ່ຽວກອດລົງໄປພຸ້ນແຫຼະເນາະ ກ່ຽວກົ້ນຫອຍລົງໄປພຸ້ນແຫຼະ. ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນປານໃດເນາະ ບໍ່ໄດ້ເນີນປານໃດ. ຈອດຊົມວິວຢູ່ນີ້ຈັກໜ່ອຍ ເພາະວ່າວິວມັນງາມແຮງ. ໂອ້ຍ ຝົນຕົກ ມາແຕ່ຝົນ. <laughs> ຝັ່ງພຸ້ນຕົກແລ້ວເນາະ ຝົນນະ ຂາວເລີຍ. ຕອນນີ້ກຳລັງຂີ່ລົດລົງພູນະ ລົງພູເຂົາ. ໂອ້ ຂຶ້ນມາພີ້ແລ້ວອາກາດໜາວເລີຍ ຝົນຈະຕົກອີກບາດນີ້. ຖືວ່າວິວງາມເນາະ ວິວງາມແຮງ. ຄ່ອຍໄປນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດເລີຍ. ດຽວແວະຂໍພອນກ່ອນເນາະ ຂໍພອນພະທາດຈອມແຈ້ງ. ໄດ້ມາຮອດແລ້ວ ຢູ່ທີ່ເມືອງຄຳເກີດ. ຕອນນີ້ຝົນກໍລິນຍ້ອຍໆລົງມາເລີຍບາດນີ້. ໂອ້ຍເນາະ ມາພ້ອມຝົນເລີຍ. ມາເທື່ອໃດເທື່ອນັ້ນເນາະ ຫຼັກຊາວ ມາຍາມນີ້ຝົນຕົກຕະຫຼອດ. ພະທາດຈອມແຈ້ງກໍຖືວ່າເປັນພະທາດທີ່ສູງໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ປະຫວັດທີ່ເພິ່ນສ້າງມາເນາະ. ປາດ ຮັງເຜິ້ງ. ມັນກໍຕົກແຊດໆຢູ່. ໄປ ດຽວເຮົາເຂົ້າໄປໄຫວ້ພະຂໍພອນກ່ອນ. ນີ້ຄືພະທາດຈອມແຈ້ງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ. ຂ້ອຍກໍໄດ້ມາເປັນເທື່ອທີສອງເນາະ ມາແຕ່ດົນໆປີກາຍນີ້ ນີ້ກໍໄດ້ແວະວຽນມາໄຫວ້ພະຂໍພອນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ນີ້ຖືວ່າສູງໃຫຍ່ເນາະ ໜ້າຈະເປັນສະຖານທີ່ສັກສິດປະຈຳເມືອງຄຳເກີດ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າທາງໃນກໍໄດ້ເນາະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນປິດປະຕູໄວ້. ນີ້ຕັ້ງຕະຫງາດຢູ່ພູເຂົາແບບນີ້ເລີຍ. ໄປທາງພຸ້ນ ລົງໄປພຸ້ນກໍຊິເປັນເສັ້ນທາງເນາະ ລົງໄປສູ່ໝູ່ບ້ານ. ນີ້ຮັງເຜິ້ງກໍຖືວ່າຫຼາຍໆ ພຸ້ນ ມາເທື່ອໃດກໍເຫັນເນາະ ຮັງເຜິ້ງນີ້. ທາດຈອມແຈ້ງ.
ຝົນກໍເຊົາຕົກພໍດີເລີຍເນາະ ດີເຮົາຂີ່ລົດໄປຕໍ່ເລີຍ. ນີ້ທາງອອກ. ຮອດແລ້ວຫຼັກ 20 ມາຮອດພ້ອມກັບ ໂອ້ຍ ຝົນຕົກປຽກໝົດເລີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ເປັນສວນສາທາລະນະເນາະ ສວນສາທາລະນະເມືອງຫຼັກ 20. ເມືອງຫຼັກ 20 ເປັນເມືອງທີ່ຄຶກຄື້ນເນາະ ຄຶກຄື້ນທຽບກັບເມືອງຫຼັກເລີຍ. ຫຼັກ 20 ເປັນເມືອງຮອງເນາະ ບໍ່ແມ່ນເມືອງຫຼັກ ແຕ່ວ່າບ້ານເມືອງເພິ່ນນີ້ຈະເລີນແຮງ ຈະເລີນທຽບເທົ່າກັບເມືອງຫຼັກເລີຍເນາະ. ເມືອງຫຼັກກໍຄືແຂວງບໍລິຄຳໄຊຫັ້ນແຫຼະ. ຖືວ່າບ້ານເມືອງເພິ່ນຈະເລີນພັດທະນາແຮງ ແບບວ່າເປັນເມືອງອັນນັ້ນເນາະ ເປັນເມືອງຊາຍແດນ ໄປທາງພຸ້ນກໍຊິໄປຫວຽດນາມເນາະ ອອກໄປທາງພີ້ກໍຊິໄປຫຼັກ ບໍ່ແມ່ນ ບໍລິຄຳໄຊເນາະ ເຂົ້າສູ່ປະເທດໄທ. ເປັນເມືອງສິນຄ້າເນາະ ຂົນສົ່ງສິນຄ້າ ຖືວ່າກະຈະເລີນເນາະ ຄຶກຄື້ນ ມີຮອດສະໜາມກອບ. <laughs> ແຕ່ວ່າມາມື້ນີ້ອາກາດບໍ່ເປັນໃຈປານໃດເນາະ ໜາວ ໜາວຝົນ ບໍ່ແມ່ນໜາວອາກາດ. ນີ້ ອັນນີ້ຄືຫຼັກ 20 ເປັນຫຼັກຢູ່ເນາະ. <laughs> ຝົນກໍບໍ່ໄດ້ແຮງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນຕົກປ່ອຍໆ ແຮງດົນມັນກໍປຽກ ເວລາເຮົາຂັບລົດໄປມັນກໍປຽກອະ. ບ້ານເມືອງເພິ່ນຈະເລີນເນາະ. ພຸ້ນກໍເປັນຜາຜີຮ້ອງເນາະ ພູອີ່ຫຍັງເຂົາເອີ້ນ ຜາຜີຮ້ອງ. ຝົນເລີ່ມມາອີກແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ວ່າຊິເດີນທາງໄປພຸ້ນເນາະ ຝົນມັນແຮງໂພດ ບໍ່ກ້າໄປແຫຼະ. <laughs> ຮ້ານຄ້າຮ້ານອາຫານນີ້ຖືວ່າຫຼາຍເນາະ ສະດວກສະບາຍເລີຍ ຢາກເຂົ້າຢາກນ້ຳຫາຍຫ່ວງ ເຮືອນພັກເຮືອນຫຍັງມີຄົບ. ເສັ້ນທາງເສັ້ນນີ້ມຸ່ງໜ້າສູ່ບໍລິຄຳໄຊເນາະ ແຕ່ວ່າຂ້ອຍກໍບໍ່ໜ້າຈະໄປຮອດບໍລິຄຳໄຊດອກ ເພາະວ່າຝົນຕົກ ຂ້ອຍຊິກັບໄປຍົມມະລາດ. ດຽວຂີ່ລົດເບິ່ງເມືອງ ບ້ານເມືອງເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ດຽວເຕີມນ້ຳມັນກ່ອນ.
ໜາວ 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 ໜາວ. ມັງກອນ ມັງກອນ ຂີ່ມາແຕ່ເຊົ້າ ໃສ່ເຕັມຖັງເລີຍ. เติมน้ำมันเรียบร้อย ออกเดินทางได้ ເອົ້າ ໄປແນ່ແລ້ວ ຝົນເລີ່ມເຊົາແລ້ວເນາະ. ທີ່ເຫັນຢູ່ທາງຫຼັງນັ້ນ ເຂົາເຈົ້າເອີ້ນວ່າຜານາງຮ້ອງເນາະ ຫຼືວ່າຜາຜີຮ້ອງ ຕຳນານຜານາງຮ້ອງ. ໂອ້ ຖືວ່າສູງເຕີບເນາະ ໃຫຍ່ ເປັນກຳແພງພູເຂົາໄປຮອດພຸ້ນເລີຍ. ແຕ່ກີ້ເຂົາເຈົ້າວ່າມີລີ້ນອອກມາເນາະ ມີລີ້ນອອກມາແຫຼະ ໃນສະໄໝສົງຄາມແຫຼະ ຖືກລະເບີດແຫຼະ ຫັກໄປເນາະ. ແຕ່ກີ້ມີສຽງຮ້ອງໃນຍາມວັນສິນ 15 ຄ່ຳ ຕາມຕຳນານເຂົາເຈົ້າເລົ່າມາເນາະ. ຖືວ່າເປັນພູເຂົາທີ່ສວຍງາມເລີຍເນາະ ລຽງລາຍຈົນເປັນກຳແພງຮອດພຸ້ນເລີຍ ພຸ້ນເລີຍ. ມື້ນີ້ມີໝອກເນາະ ຖືວ່າສວຍງາມເລີຍ ມີໝອກຝົນ. <laughs> ຖືວ່າອອກມາຈາກຫຼັກ 20 ກໍບໍ່ໄດ້ໄກເນາະ ປະມານຫຼັກສອງຫຼັກກໍຮອດແຫຼະ. ເຫັນແລ້ວຜານາງຮ້ອງ ເປັນປ່ອງແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ຄ່ອຍເຫັນພູເຂົາຢູ່ພຸ້ນ ຄ່ອຍເຫັນເນາະ. ໄປ ດຽວເຮົາເດີນທາງກັນຕໍ່ ມຸ່ງໜ້າສູ່ຕົວເມືອງຄືເກົ່າ. <laughs> ເດີນທາງກັບເນາະ ວ່າຊິໄປຊາຍແດນລາວຫວຽດ ຊ່ວງນີ້ພາຍຸເຂົ້າຫວຽດເນາະ ມັນໄປບໍ່ໄດ້ ມືດຄຶ້ມເລີຍ ຝົນຕົກຢູ່ທາງນັ້ນນະ ຕົກແຮງອະ. ມາພີ້ແລ້ວໄຄແນ່ເນາະ ໄປທາງພີ້ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກ ຄ່ອຍເບິ່ງມັນແຈ້ງໆຢູ່. ໄປ ດຽວເຮົາເດີນທາງກັນຕໍ່. ທາງເສັ້ນນີ້ຖືວ່າລົດຫຼາຍເນາະ ມັນເປັນທາງໄປຫາຊາຍແດນ. ໝາຍໂທລະສັບນີ້ເບິ່ງເອົາໂລດ ສ່ຳຊິຊື້ເນາະ ສຸດທາງເລີຍ ຫຼາຍແຮງ. ເຂດນີ້ເປັນເຂດຕະຫຼາດເນາະ ຮ້ານຂາຍເຄື່ອງ ຮ້ານຄ້ານີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍ.
ถนนหนทางภายในตัวเมืองก็ถือว่าโอเคเลย ดีเลย เป็นมีเกาะกลางอย่างดีเลยนะ